สวัสดีครับผม ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ กับเกม Resident Evil สาม Remake นะครับผมวันนี้เป็น part ที่ หก แล้วนะจ๊ะ โอ้ยตอนแต่ part ที่ ห้า นี่แบบกระสุนแทบไม่เหลือไม่เหลือซากเลย ตอนนี้นี่แบบไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้กับพี่เนแล้วเนี่ย <laughs> ป่ะงั้นเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาจะดีกว่าป่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อดีกว่าโอ้ยลิ้นพันหมดละอยากเล่นจนลิ้นพันแล้วเว้ย <laughs> ป่ะอ่าไม่ไม่น่าจะมีของแล้วละป่ะโอ้โหโอ้ my god
What in God's name is this place?
นี่ห้องอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะขอดูแผนที่ ทุกทางตันมักมีสิ่งของนั่นจริงด้วยอุ้ยโอ้โหเห็นอย่างนี้ไปเอามาเพิ่ม <laughs> เออลืมเก็บนี่ได้ไงวะโอ้โหเห็นอย่างนี้ต้องไปเอามาเพิ่มเลยวะอ่าโอเคได้ใช้แน่ๆเฮ้ยเดี๋ยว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 ขอโทษทีครับเมื่อกี้ผมเห็นที่หน้าประตูมีอะไรอะ Deposit Center Net Deposit อ๋อโอเคครับไปน่าจะหมดแล้วนะโอ้โหเดี๋ยวนะอ่าเอาไฟก่อนเฮ้ยไม่ใช่กดผิดไฟก่อนไฟมีเก้าลูกยึดไว้ก่อนเลยทุกทางตันมีสิ่งของแต่ทางนี้ไม่มี <laughs> ปะเฮ้ย cutscene ไม่นะพี่เนพี่เนทำลายห้อง save ทำไมโอ้โหวิ่งมาแล้วเว้ยเฮ้ยโอ้โหดึงไปด้วยเฮ้ยวัตซีน
Oh, what do we have
โอ้ what do
here?
Nikolai, don't! The city needs that vaccine!
นิโค ไล ทั้งเมืองต้องการวัคซีนตัวนี้
More than I do. Hmm. I don't think the wisdom I've been trying to impart on you is getting through.
อื้อหือ โดนแน่นิโค ไล
Now, I know you can't put a price on life.
ถ้าเจ๊กูสู้สู้ได้นะนิ โคไลโดนแน่
But I'm in this business to get paid. So let's make a deal. You go down there, battle the Nemesis, and I'll record it all and sell the combat data.
คุณลงลงไปข้างล่างเพื่อสู้กับ nemesis
Put on a good show, and maybe I don't need the vaccine. Agreed? Good.
อือหือพอบอกตกลงไหมเยี่ยมยังไม่ทันตอบเลย ไปก่อนเลย อุ้ยเกือบ โอ้โหเดี๋ยวว่าไม่โดนซะแล้ว อุ้ยนิดเดียวนิดเดียว ไอ้เหี้ยล่ะ เฮ้ยโอ้โห แดดผิดจังหวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบ
Jill, is that you?
Carlos?
ฮะ คาร์ลอสมาแล้ววะ
You're okay. Let me spot for you.
Good idea.
อ๋อ โอ้ย เฮ้ยใช้เครื่องพวกนี้ช็อตแน่เลย เอ้าแล้วกระสุนไม่มี เฮ้ยเดี๋ยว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  มีแล้ว
Watch it, you've got company!
โอ้โหมีซอมบี้มาข้างล่างด้วยว่ะ สองตัว
Come out and play, shitbird!
กระโดดไปไหนวะ ไหนวะ
He's hiding behind tank three!
สาม โอ้โหไม่ทันไม่เป็นไร ซอมบี้ตรงนี้ก็จะมา เฮ้ยเฮ้ยลบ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบเอ้า แดดไม่ทันเลย เฮ้ยมันขึ้นละ ต้องดูหมายเลขแล้ววะ พวกผีพวกนี้มันก็เฝ้าอีก กระโดดไปแล้ว หมายเลขหนึ่ง ไปไปหนีหนีหนี เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เมื่อกี้คาร์ลอสบอก behind number one มันซ่อนอยู่หมายเลขหนึ่ง หมายเลขเจ็ด
Number seven!
ลงมาเอ้ย อย่าเพิ่งมายุ่งหลบไป
Not what I intended to hit, but I'll take it.
เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เติมเลือดก่อน เอาเอาติดติด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นของเห็นของ โอเค
Behind you!
เอา กระโดดมาเลยนี่หว่า โอ้รอดไม่ทัน เฮ้ย หุย โหดีนะออกมาไกล โอ้โหอันนี้ไม่ได้ ต้องใช้ลูกกด
Got some more incoming!
อยู่ไหนวะ
Number eight!
โดน
Surprise, asshole!
ล่วงล่วงไหมล่วง อัดกลับ
Jill!
อะไรอ่ะ
Here comes a crane. Use it to climb up.
Oh no
Come on. Come on!
Jill, stay back!
จิวหลบไป โอ้ย
Now get on!
เร็วขึ้นมา โอ้โห เห็นเจเห็นจริงเจเจก็เหนื่อยเนาะ สู้สู้ nemesis ทั้งวันเลย โอ้โห อุ๊ยน้ำกรด ตายไหมเนี่ย หรือว่ามันมีวัฒนาการได้วะตอนนั้นเห็นมันลงน้ำแล้วแปลงร่างได้ <laughs>
Nikolai?
ไปต่อ โอ้โห ของ
Where did you go?
แทบเกลี้ยงแผงเลยจ้ะ ไป
I have to get that vaccine back.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่น่ามีอะไรมั้ง งั้นไปต่อดีกว่า โอ้โห นี่ห้อง save ห้อง save นี่แหละ มีของไหมฮะ Weapon Spec Sheet Ammo หกสิบ มิลลิเมตร เฮ้ย Project Project Total Infant Infantry Youth Next Generation Railgun Development Fin Fin อี อาร์ เฮ้ย เครื่องอะไรวะ First Aid เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง เฮ้ย อะไรอะ กันฮาว ลูกซองไงจ๊ะ จะ จะรออะไรล่ะ นี่นัดหนึ่งโอเค อันนี้นี่ อ่า คนละลูกกันใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดิ โอเค คนละลูกกัน อ่า งั้น เอาเมี่ยวก่อน มีไหม มีของไหม ไม่มีใช่ไหม โอเค ถือลูกซอง โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ทางไหนวะ ทางนี้ อ๋อ ไป นิโคไล
It's done. Give me the vaccine, you greedy son of a bitch.
No, no, no.
ส่งวัคซีนมา ไม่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 
You print money. I like money. We shall make ours an ongoing arrangement.
คุณไม่ได้ปริ้นแบงค์นะ
Now drop the gun!
ฮะ
Yeah, yeah, yeah.
นั่นไง แม่งมีวัฒนาการจริงๆด้วย ขนาดลงน้ำแม่งยังแปลงร่าง โอ้โห โหนี่
Have you, have you ever seen anything so incredible?
โอ้โห นี่ตัวอะไรวะเนี่ย
The data on this would be worth millions.
เฮ้ย เห็นหัวใจเต้น
But,
จุดอ่อนปะวะ
uh, you know how it is. City's about to explode, and you can't put a price on life. <laughs> Good luck!
หัวเราะไปเถอะ หัวเราะไปเถอะนิโคไลโอ้
Nikolai!
Jill!
เอ้ย
Go after Nikolai! He's got the vaccine!
What about you?
ไปหานิโคไล ก่อนเลย
We're running out of time. I've got this.
I know you do.
Look, just so you know,
มอง
this is the last fucking time.
<laughs> เป็นเวลาสุดท้ายของของแกแล้ว แล้วมันจะสุดท้ายยังไงล่ะเนี่ย ของมีแค่นี้เนี่ยนะ ยิงไงวะ ยิงเลยแล้วกัน อื้อหือ เฮ้ย อะไรอะ อะไรวะ
Now we're talking.
เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย โคตร โคตรเท่ เฮ้ย โห โคตรแรงอะ คูลดาว เฮ้ย อัน นี้ไม่เข้า
Damn, it needs power.
เราต้องไปดันแน่นอน เฮ้ย ปืนโคตรเท่อะ เดี๋ยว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 จะไปดันยังไงวะ โห เท่ากับ
Felt that, did you? How about some more?
เฮ้ย โดนจนได้ ไปไปไป มันล้มแล้ว อีกอันเดียวว่ะ โอ้ยอีกสองอันไม่ใช่อันเดียว เร็ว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  เฮ้ยฟื้นแล้ว
Go ahead! I'm gonna put you right back on your ass.
สงสัยอีกอันนึงต้องให้มันล้มก่อนวะ สองอัน เรียบร้อย มามามา อันสุดท้าย อันสุดท้าย ปืนเลเซอร์สุดเทพเราจะมา เราจะได้ใช้แล้วเว้ย เออ เกี่ยวกับปืนนี้ปะวะ ไอสเปค ไอสเปคข้อมูลเมื่อกี้ ไปแล้ว ไป แล้วไปแล้วไปแล้ว
You think I don't know how to fuck you up?
ไป แล้ว เฮ้ย เดี๋ยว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 ของเยอะ ขอฟาร์มแป๊บ เดี๋ยวรอแป๊บ ได้แล้ว มา อีกสักที อะไรอ่ะ จะบอกนะว่าเดินไปอุดปากมันเลยอ่ะ <laughs> เรื่องจริงด้วยว่ะ
Come on! Next time, take the fucking hit!
อื้อหื โอ้โหเจ๊กูโคตรโหด แม่งเอาอุดปากเลย ปี๊ดตู้ม <laughs> ประตูทะลุเลย
Good riddance.
เจ๊กูโคตรโหดเลย เจ๊กูบอกรำคาญนานแล้วตามกูอยู่นั่นแหละ <laughs> เอ่อน่าจะไปทางนั้นแหละ เดี๋ยวนะ โอ้โห ได้ของมาเพียบเลยอะ เดี๋ยวชักกระสุนทิ้งไว้ก่อน เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ ทางไหนอะ อ้าว ไม่ใช่เหรอ อ้าว แล้วไปทางไหนวะ คิดไปเองเหรอ อ้าว อ๋อ <laughs> งงทาง ไปไป ลูกซอง หึ
Can't let Nikolai get away with that vaccine. I hope Carlos managed to stop him.
ฉันขอให้คาร์ลอสหยุดหยุดนิโคไลได้ อ่า โอเค ลงเลยใช่ไหม มีอย่างอื่นไหม ขอสอดส่องแป๊บ โอเค ไม่มี ไปเลย
Oh, I can still catch him.
โอ้โห รีบขึ้นโคตรเร็วอะ โอเค เอ่อ ไม่มีอะไร เฮ้ย ที่บอกว่าสกายไฮ ชั้นดาดฟ้า
Oh no.
โอ้ไม่ เฮ้ย คาร์ลอสเหรอ ฮะ นี่คนร้ายนี่หว่า
You're not going to stop. Promised you this, didn't I?
โอ้โห
No! Do you have any idea what you've just done?
Don't know. Don't care. My client ordered me to reduce Umbrella to rubble.
ฉันไม่ สนและฉันไม่ แคร์
Ten minutes until missile impact.
Ah! The missile has launched.
โอ้โห
And that is my cue to leave. Goodbye, Miss Valentine.
Goodbye Miss Valentine
Shame you didn't listen to me when you had the chance.
เฮ้ย คาร์ลอสมาแล้วเว้ย โอ้โห คาร์ลอสสู้ไม่ได้อะ เฮ้ย โอ้ย
Jill!
จิล
Shoot him!
ยิงมัน
I can't! I'll hit you!
ฉันไม่สามารถทำได้
Do it!
เดี๋ยวฉันจะไปยิงคุณ ทำเดี๋ยว นี้
You have to!
ฉันฉัน
There's no other way.
ฉันรู้ว่าคุณทำได้
Take this!
Carlos!
จริงๆใช่ไหมวะ
Hey, I told you I couldn't leave you in a Carlos's world. That would just be too cruel.
โห ยิงไหลนี่หว่า
What about him?
เอาไงเขาดี
Why'd you do it?
There's a price tag for everything. Even letting the world burn.
Who are you working for?
I'll tell you,
คุณทำงานให้ ใคร
if you get me out of here. I'll pay you whatever you want. You're a fool. You're a fool! If I die, you'll never find out the truth.
คุณจะไม่ ทำ
I don't mind a little detective work.
จะไม่สามารถหาทางออกได้ตลอดไป ใช่ไหม <laughs> อ๋อ ก็เหมือนว่า ก็เพราะสาเหตุนี้ทีไวรัสมันถึงกระจายต่อเนื่อง เพราะจิวหาวัคซีนได้แล้ว แต่วัคซีนโดนในนิโคไลยิงทำลายไปเลย โอ้โห
Jill, you all right?
จิวคุณโอเคไหม
There it is.
อย่าบอกนะว่า ฉากในตำนานไอ้ที่วางระเบิดนิวเคลียร์ โห จริงด้วยว่ะ
It's finally over.
มันจบแล้ว
So long, R C. I felt empty and cold as the heat from the blast washed over us. All this death wasn't caused by a monster-making virus. It was greed. Human greed.
เฮ้ย Human Green
I decided then and there, the ashes of Raccoon City would be Umbrella's ashes too.
คุณ เซฟตี้วุดบีอะไรนะ
I would end them, once and for all.
ฉันคิดว่ามันจบแต่มันจะไม่ใช่ทั้งหมด จบแล้วจ้า The End โห คือบอกเลยนะ ทำแบบเนี้ย แม่ง มันเหมือนกับว่ามันเหมือนทำไว้เป็นปูภาคต่อมากเลยอะ คือเหมือน เหมือนดูซีรีส์เลยอะ แล้วแบบ มันยังไม่ มันยังไม่ใช่ตอนจบซะทั้งหมด โอ้โห แม่ง โอ้แต่ตอนสุดท้าย เจ๊ เจ๊กูสุดยอดมาก เอาปืนเลเซอร์ยัดปาก เปี้ยง ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต <laughs> โอ้ย ขอ อันนี้ขอบคุณผู้สร้าง อ่า ขอกดสคริปต์นะครับ ไป นี่ไงที่มันถูกยิงอ่ะ จิวใช่ไหมที่เอาไป หรือว่าใครเอาไป เออ แรงสี่ แปดชั่วโมงสิบหกนาที <laughs> Total play time Clear time สี่ชั่วโมง โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วกับ อาร์ อี สาม หรือ Resident Evil สาม Remake นะครับผม โอ้ เหนื่อยมาก อ่า โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในเกมหน้า จะเป็นเกมอะไร เดี๋ยวติดตามดูกันนะครับ บ๊ายบาย Thank you three times จ้า บ๊ายบายจ้ะ จุ๊บๆ เจอกัน วิว